ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
นี่เข้ามาตรงบ้านผมบอกบ้านเนี้ยพี่ทำทุกจุดเป็นห่วงจุ้ยหมดเลย
ครับคือมันจะเป็นถ้าถ้ามองด้านนี้มันจะเป็นทะลุออกไปทั้งหมด
อ๋อมันตรงกับสามแยก
ใช่อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เขายังไงนะเขาบอกว่าตรงนี้ต้องเปิดให้ลมมันผ่านพอเปิดช่วงนี้ให้ลมมันผ่านพอรถมันเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเขาอยากให้เจอน้ำก็มีอันนี้ก็เป็นน้ำล้นผมจะได้ใจเย็นลงหน่อย
ให้น้ำให้น้ำรับเอาไว้
ใช่ครับคือบ้านอย่างบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยถ้าเดินในสวนเนี่ยครับ เรามาซื้อตอนที่มาซื้อที่ก็ไม่น่าเชื่อนะบ้านยังไม่ได้ขึ้นมันเป็นแค่โครงเสาอะแล้วนี่เป็นดิน ผมก็มาดูกันกับแม่แล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยปุ๊บปุ๊บแล้วยืนแล้วลมมันก็ม้วนๆอย่างเนี้ย ผมว่าอ๋อก็คงอยากให้เราอยู่จริงๆอะ
ก็จุดดี
ก็จุดดีเลยแล้วก็เดินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ลมเย็นอยู่แล้วเย็นมากชอบ
มันไม่ร้อน
แล้วมันสะอาดไง
สินแสเขาบอกไม่ให้มีกล้วยไม้นี่
สินแสก็ไม่ได้แล้ว
สินแสจะช่วยอะไรกับแม่ใช่ไหม
แม่ชอบอ่ะพี่ท้ายสุดแม่ชอบผมก็อะไรที่อะไรที่แม่ชอบนะห้ามไปยุ่งเลย ให้เขาทำไปเลย
ขอเข้าบ้านหน่อยได้ป่าวอ่ะคุณแม่อยู่ป่ะเผื่อได้คุยกับแม่ด้วย
ไปหาแม่หน่อยดีกว่าสวยสวยต้นไม้แบบ
ไปดูลูกพี่ด้วย
นี่นี่พี่หนุ่มพี่หนุ่มไปเอา
คุณหนุ่มไปเอาอะไรมา
เอาช็อกโกแลตมากิน
เฮ้ยเออเอามากินหน่อย
นึกว่าเมล็ดมะละกอ
เอาแต่เราใส่เหล็ก
ขอเข้าบ้านกูหน่อย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
คุณครับเข้ามาเชิญข้างใน
ทำไม
เขาต้องเข้าเขาเป็นเจ้าบ้านเขาต้องเข้า
แต่คุณจะต้องล้างมือครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นลูกเผื่อคุณไปโดน
ทำไมอ่ะ
เข้าใจเข้าใจลูกเขาสาม
ไม่ได้ครับ
เราต้องใส่แอลกอฮอล์
ไอ้ลูกเขาหกหกเดือนใช่ไหม
อ๋อเก้าเดือน
เก้าเดือนแล้ว
ไม่คุณ
นี่ธรรมดาเขาให้แค่สามเดือนเองนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หนุ่มลูกเธอหนึ่งปีกว่าจะเจอผู้เจอคน
ไม่
นี่คือเป็นคนเจ้าระเบียบแบบนี้เลยเหรอตั้งแต่มีลูกเนี่ยพี่เจ้าระเบียบขนาดนี้เลย
ไม่มันเกิดจากตอนที่ลูกป่วยไปครั้งหนึ่งพอลูกป่วยเราถึงได้รู้
ลูกเป็นไรลูก
ตอนนั้นก็เป็น
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ แอดมิด
ตอนหกเดือนนะพี่
อ๋อเหรอ
ผมสวมร่างทรงเป็นกระเทยเลยจะไปตบพยาบาลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาเจาะเลือดลูกผมไงแล้วเด็กไม่มีเส้นเลือดเขาต้องมาเค้นๆเงี้ย
โอ้ย
มันจะเอาเลือดออกไปถึงไหน
บ้ามันเป็นหน้าที่หมอ
ใช่ไงแต่เราไม่เคยมีลูกไงพอเราไปเห็นเราก็แบบแล้วลูกก็ร้องอ่ะแล้วก็เอาไม้มาทาบล็อกเป็นเฟือกเลย
เข้าใจเข้าใจ
มึงไปตามหมอมาเลยนะ
มึงเลยเหรอ
โอ้โหสุดขีดผมอ่ะ
ลั่นโรงพยาบาล
มึงเลย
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 เอากรรชัย
คุณเหรอ
เอา
เช้ามาเช้ามา
ผัวฉันสามคนไปอยู่ด้วยกันโลฉันว่าโรงพยาบาลต้องมีอะไรสักอย่าง
แล้วเช้ามาพอคุยกับหมอเสร็จเรียบร้อยคุณพยาบาลผมผมไม่รู้จริง
มันลืม
ไม่รู้ว่ามันไม่มีเส้นเลือดอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแล้วเลือด
เพราะหมอก็ต้องเขย่า
ตอนนี้หายแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เพราะเมื่อกี้ลูกผมก็มาเล่นมาเล่นอยู่ที่นี่นะ
อ๋อ
ไม่ให้กลับไป
บ้า
สายพันธุ์เอ
ไม่เพราะก่อนทีมคุณจะเข้ามาผมถามแล้วใครมีน้ำมูกไหมถ้ามีน้ำมูกไม่ต้องเข้าบ้านพี่เลย
โอเคแต่ลูกคุณปกติดีนะ
มีน้ำมูกอยู่
เอาไปขอเข้าไปดูห้องลูกชายนิดนึง
ได้
อุ้ยแต่ลูกก็น่ารักเจอเยอะดูสิ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เธออ้าวคุณแม่ใช่ไหมคะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่ครับ
แม่มีหน้าที่เลี้ยงหลานอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ สวัสดีค่ะ ไม่กล้าเลยอ่ะจะทำให้ไม่กล้าจับหลานเลยอ่ะ
หน้าเหมือนนะ
หล่อแน่นอน
เหมือนเลย
ห้องนี้ต่อขึ้นมาใช่ไหมฮะ
เปล่ามีอยู่แล้วพี่
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว ห้องนี้มันจะเป็นห้องที่แบบไว้ให้วินอยู่ ตอนเล็กๆเอออันนี้ไม่ใช่นี่แม่ผมครับพี่นี่แม่ผมครับ
นี่คนโตเหรอ
หล่อเนาะหล่อเลย
มาก
หน้าเหมือนพี่อ้อยเลยจริง
น้องวินตอนนี้เท่าไหร่แล้วอายุเก้าเก้าเดือน
เก้าเดือน
เก้าเดือน
กำลัง
เดชจันทร์เสด็จเทพทัน
แต่เขาดูอารมณ์ดีเนาะเออน่ารัก
ตอนแรกก็ยังกลัวนะกลัวมากแบบโอ้เราไม่เคยมีลูกไงเราก็กลัวเลี้ยงแล้วแบบ
พี่อย่ามาพูดหนูจำได้พี่เคยประกาศว่าจะไม่แต่งงาน
ใช่
จะไม่มีลูกจะไม่มีครอบครัว
ใช่ ใช่
จะไม่หาภาระใส่ตัว
ใช่
แล้ว
อะไรเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ
ผู้หญิงคนนี้
นี่สวยเลยอ่ะ
สวยเลย
แม่จ๋าตอนแรกลูกลูกชายแม่จะไม่แต่งงาน แม่เขาบอกแม่บ้างปะ
บอก
เขาบอกแม่ว่าไง
เขาบอกว่าอยู่คนเดียวสบายกว่ามั้ง
เออ
แล้วแม่ได้มีพูดอะไรบ้างไหมคะว่าแบบ
อยากมีหลาน
หลานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแม่อยากมี
แม่อยากมีหลาน
นี่ไงถึงเกาะติดอยู่
สนใจเลยนะแม่
สองค่ะ
เล่นคนหนึ่ง
น้องสาว
น้องสาว
ก็ให้ดูบ้านที่โชคชัยสี่
อ่าอ่าอ่า
บ้านหลังเดิมอ่ะ
เขามีลูกไหมคะ
ไม่มีไม่มีแฟนด้วย
นี่ก็คือหลานคน
คนแรก
คนแรกของแม่
โอ้ยแม่ชื่นใจเลยเนาะ
ฝีมือไหม
เออ
ตอนนั้นพี่ออกเขา
เขามามีตอนแม่แก่แล้วอ่ะ
อุ้ยไม่แก่
ไม่แก่แม่ไม่แก่
รุ่นของเราเรียกว่าวัยรุ่นตอนปลาย
มีหลานยิ่งไม่แก่แม่เออห้าม
ไม่แล้วเขาได้ยินเสียงคนโวยวายแล้วเขาก็ดูแบบยังไง
ไม่มีอะไรปกติ
อะไรเงี้ยเนาะดูแบบ
ปกติปกติไม่เป็นไรเลย
อะเมาส์เมาส์มอยจากประสบการณ์ เด็กๆเนี่ยเหมือนเลือกเสื้อผ้าเลือกผ้าอ้อมแล้วเขาใส่สบายสบายตัว เวลาทำอะไรเขาก็จะเหมือน
สบายตัว
สบายตัวก็อารมณ์ดีเด็กอ่ะมีง่ายๆแค่นี้แหละ
อะไรที่จะติดตัวลูกอ่ะมันสำคัญหมดนะ
มันสำคัญ
เขาต้องให้เขาสบายตัวนะ
ทุกอย่างเลย
แล้วเวลาเขาอารมณ์ดีนะพ่อแม่ก็อารมณ์ดีด้วยนะ
ใช่ใช่
หน้าคุณออกมาก
พี่อ๋อเด็กคนนี้โตจะหล่อมากนะเนี่ย
ใช่
จริงเหรอ
จริง
ดูคิ้ว
ดูคิ้วดูดูคิ้วดูตา
เหมือน
มีโครงหน้าหมดเลย
เหมือนพี่อ๋อ
จริงดูดิดูดิดูดิ
ชอบพี่หนุ่มชอบพี่หนุ่ม
นี่พ่อตาลูกพ่อตา
ไม่ได้ครับพี่มาอยู่ก็เป็นทอมก็เป็นพี่นะก็เป็นพี่หนู
อันนี้หุ้นส่วนที่ดินที่มายาลาบนะลูก
นะ
ชอบเลยอ่ะชอบเลยอ่ะ
โตขึ้นหล่อมากเลยพี่อ๋อ
เนอะ
คือเขาจะเนาะ
มาเป็นได้ทุกอย่างอะอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้แต่ต้องเรียนหนังสือให้เราแค่นั้นเองขอให้เรียนหนังสือให้เรา
ดูสิ
แล้วเลี้ยงเลี้ยงง่ายไหมคะคุณแม่
ง่าย
เหมือนพี่อ้อมไหมคะ เอามือเลี้ยงง่ายเหมือนกัน
แต่เห็นบอกเลี้ยงแบบ
ง่ายกว่า
อ๋อนี่แม่อุ้มตั้งแต่ หกโมงเย็นสว่างเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ยอมไม่ยอมนอน
ไม่นอน
ไม่นอน
ก็หายกันไงทุกวันนี้ผมเลยต้องอุ้มแม่ตั้งแต่หกโมงเย็น
ใช่เหรอ
เห็นบอกที่นี่เลี้ยงลูกแบบติดดิน
มาก
ยังไง
ก็คือให้เขาผมอยากให้เขาเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาอย่างเงี้ยแหละ ลูกชาวบ้านเอาไปแตะดินไปอะไรเงี้ยเลี้ยงสบายๆอยู่สบายๆอยู่เป็นเด็กที่แบบใครจะอุ้มก็ได้เปลี่ยนมือแต่ว่าทำความสะอาดให้เราหน่อยแค่นั้นเอง
ดูพี่อ๊อกับครอบครัวนี้ก็ใส่ใจทุกรายละเอียดของเด็กๆเลยจริง
ๆมาก
แต่ตั้งแต่ หลานลืมตามองโลกทางรายการยังไม่เคยจัดอะไรมาให้เลยใช่ไหม
รู้สึกผิด
เอาอย่างนี้วันนี้รายการจัดชุดใหญ่ให้สักนิด
โอ้ขอบคุณครับ
นี่นะครับเป็นผ้าอ้อมเด็กคูนนะฮะและผลิตภัณฑ์จากบริษัท เอ รี แอล นะครับให้น้องวินไปใช้ด้วย
ขอบคุณครับผมขออนุญาตรับเลยผมขออนุญาตรับเลย
อันนี้ให้แม่นะอันนี้ให้แม่เออ
อ๋อ
อันนี้ diaper ของแม่
อ๋อแบบมีปีก อ้าวก้อยใส่ก้อยก็บินได้เนี่ยมีปีก
อันนี้ของแม่นี่ไปถึงแม่นี่
โอ้โห
คุณแม่ของน้องวิน
เอาก้อยวาง
นี่จะตลกไปไหนเนี่ย
โอเคขอบคุณแม่เขาไหม
แม่ขอบคุณครับ
เด็กมากเด็กมาก
ไปไปไป เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่มีชู้เหรอ
ผมไม่ได้เป็นผัวใหม่เมื่อกี้ผมนึกว่าแม่คุณออฟผมก็เลยเอาเอาเอาผมเลยเอาขนุนภาษาจีนเขาบอกว่าเชี่ยนหมูเส้นยืดเชี่ยอะไร
อะไร
แปลว่าคนที่มีนี้ไม่โง่ก็ต้องรวย
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด